เคลียร์เท่านั้นรอดคุก นักกฎหมายเตือนสมรักคดีอนาจารเด็กสาว ตราบใดที่สำนวนคดียังไม่ถึงมือศาล สมรักคำสิงห์ คนมีบารมี คนมีพวกเยอะ คนมีชื่อเสียง น่าจะมีคนเข้ามาช่วยให้คำแนะนำเยอะแยะ ที่สุดแล้วเป้าหมายคงไปที่บ้านของเด็กสาว หัวบันไดบ้านไม่แห้งแน่นอน เพื่อเจรจาคดีความกัน คงไม่อยากให้ขึ้นสู่ศาล เพราะทุกคนรู้ว่าเมื่อถึงศาลเมื่อไหร่ ความเสี่ยงที่สมรักจะติดคุกมีอยู่สูงยิ่ง ดังนั้นการเจรจาจะมีขึ้นพร้อมๆกับการถ่างเวลาให้ยืดเยื้อ จะมีโอกาสเกิดขึ้น ให้สมรักมีเวลามากพอที่จะหาทางแก้ปัญหาเรื่องนี้ และรู้สึกว่าความยุติธรรมกลับคืนมาสู่ตนเอง ในขณะที่เด็กสาวที่ถูกพาขึ้นไปบนห้องพักของโรงแรม ถูกทำอนาจาร ถูกบังคับ ถูกทึ้งให้แก้เสื้อผ้า สภาพร่างกายที่เปลือยเปล่าต้องถูกก่ายกอดจากชายที่ตัวเองไม่สมยอม และไปแจ้งความตำรวจทันที เพื่อหวังให้ดำเนินคดีกับผู้ชายที่ทำกับเธอ เพื่อหาความยุติธรรม หากคดีนี้จบลงแบบไม่ถึงศาล ไม่ให้ศาลตัดสิน เด็กสาวคนนี้จะรู้สึกอย่างไรกับระบบความยุติธรรมในบ้านเมืองของเธอ จากกรณีนางสาวแอนนามสมมุติอายุ สิบเจ็ด ปี ได้เข้าพบพนักงานสอบสวนสภ.เมืองขอนแก่น แจ้งความร้องทุกข์ว่าถูกนายสมรักคำสิงห์ อดีตนักมวยเหรียญทองโอลิมปิก พาเข้าโรงแรมเพื่อกระทำอนาจาร โดยเธอเล่าว่าได้เดินทางไปสังสรรค์กับกลุ่มเพื่อนจำนวนสี่คนที่ร้านเหล้าสุขสันต์ขอนแก่น ต่อมาพบเห็นนายสมรักคำสิงห์ยืนอยู่กับพนักงานรักษาความปลอดภัยหนึ่งคนภายในร้าน นางสาวแอนพร้อมเพื่อนทั้งสี่คนจึงเดินไปหานายสมรักที่โต๊ะเพื่อขอถ่ายภาพ เมื่อถ่ายภาพเสร็จแล้วนายสมรักได้จับมือของนางสาวแอนแล้วบอกว่าให้อยู่ที่โต๊ะกับเขาต่อ นางสาวแอนและนางสาวแอมจึงอยู่สังสรรค์ที่โต๊ะของนายสมรักต่อ ส่วนนางสาวแบมและนางสาวไอซ์ได้กลับไปที่โต๊ะของตัวเอง กระทั่งดนตรีวงสุดท้ายเลิกการแสดงเวลาประมาณ สามนาฬิกา ชายคนหนึ่งได้ขับขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ไม่ทราบยี่ห้อและหมายเลขทะเบียนออกมาหานางสาวแอนพร้อมบอกว่าจะไปส่งที่โรงแรมนีโอ โดยบอกให้นางสาวแอนขึ้นนั่งตรงกลาง และนายสมรักนั่งประกบท้าย แต่กลับไปส่งนางสาวแอนที่โรงแรมมันตราวารี พร้อมนายสมรัก นายสมรักเดินจูงมือนางสาวแอนเข้าไปในโรงแรมขึ้นไปชั้นสอง ทันทีที่เข้าไปในห้องพัก นายสมรักได้ประชิดตัว กอดจูบและสัมผัสร่างกายขณะนอนอยู่บนเตียง นางสาวแอนพยายามขัดขืนและขอโทรศัพท์หาเพื่อน แต่นายสมรักไม่ยอม และได้ถอดเสื้อผ้าของนางสาวแอนออกจนเปลือยเปล่า เมื่อนายสมรักหยุดอนาจารแล้ว ผู้เสียหายจึงได้แชทเฟซบุ๊กไปหาเพื่อน ชื่อสิทธิเดช และส่ง location ให้เพื่อให้มารับ ต่อมานายสิทธิเดชพร้อมกับนายชีรวิทย์ขับขี่รถจักรยานยนต์ไปรับนางสาวแอนที่โรงแรมมันตราวารี จากนั้นได้พากันไปแจ้งความที่สภ.เมืองขอนแก่นให้ดำเนินคดีต่อนายสมรักพร้อมพวก เรื่องนี้นายสมรักคำสิงห์ปฏิเสธพร้อมตั้งทนายเพื่อสู้คดี และได้ออกมาเผยว่าวันเกิดเหตุตนไปเที่ยวร้านอาหารตามประสา ส่วนฝ่ายหญิงก็มากับกลุ่มของเขา แต่มานั่งสังสรรค์ที่โต๊ะของตนด้วย ก่อนจะตามไปโรงแรมกับตน ยอมรับว่าเมื่อไปถึงโรงแรมแล้วมีการกอดหอมและถอดเสื้อผ้า แต่ยังไม่ได้มีเพศสัมพันธ์กัน เพราะตนถามฝ่ายหญิงว่าอายุเท่าไหร่ เมื่อฝ่ายหญิงตอบว่าอายุสิบเจ็ดตนก็สะดุ้งและรีบบอกว่าไม่ได้ไม่ได้หนูนอนพักผ่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปส่งจากนั้นตนก็นอนหลับไปแต่ไม่รู้ว่าฝ่ายหญิงถ่ายรูปตนตอนหลับไว้และไปแจ้งความไม่รู้ว่าใครแบล็กเมลใคร สำหรับเรื่องการฉุดกระชากขึ้นรถนั้นไม่มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเพราะมีกล้องวงจรปิดอยู่แล้วยืนยันไม่มีการฉุดกระชากแต่อย่างใดตนเองไม่อยากพูดเยอะเพราะน้องก็เป็นเด็กนักกฎหมายกล่าวว่าเรื่องนี้หากตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นเรื่องจริงสิ่งที่นายสมรักจะเจอคือข้อหามาตราสามร้อยสิบเก้าผู้ใดพรากผู้เยาว์อายุกว่าสิบห้าปีแต่ไม่เกินสิบแปดปีไปเพื่อการอนาจารมีโทษจำคุกตั้งแต่สองปีถึงสิบปีปรับเป็นเงินตั้งแต่ สี่หมื่น ถึง สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับมาตราสองร้อยเจ็ดสิบแปดผู้ใดกระทำอนาจารแก่บุคคลอายุกว่าสิบห้าปีโดยขู่เข็นด้วยประการใดๆโดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยที่บุคคลนั้นไม่อาจขัดขืนได้มีโทษจำคุกไม่เกินสิบปีหรือปรับไม่เกิน สองแสน บาทนอกจากนี้ยังมีกรณีการพรากผู้เยาว์อายุสิบห้าปีแต่ไม่เกินสิบแปดปีไปเพื่อการอนาจารแม้เด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ตามมีโทษจำคุกไม่เกินสิบปีอย่างไรก็ตามนักกฎหมายยังได้กล่าวว่าการที่นายสมรักปฏิเสธว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางเพศด้วยถึงน้องเขาจะยินยอมหรือไม่ยินยอมแต่ถ้าน้องเขาอายุยังไม่ถึงสิบแปดปีก็มีโอกาสติดคุกทุกรายวันนี้นายสมรักออกสื่อเกือบทุกช่องทางยอมรับว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงแม้จะปฏิเสธว่าไม่รู้ว่าอายุแค่สิบเจ็ดพอรู้ก็หยุดนั่นคือคำรับสารภาพชัดๆว่าทำจริงแม้ไม่สำเร็จระดับศาลคัดหลั่งออกมาแต่กฎหมายจะยอมรับหรืออย่างไรก็ตามในประมวลกฎหมายอาญามาตราสองร้อยเจ็ดสิบแปดในเรื่องของการอนาจารอายุมากกว่าสิบห้าปีโดยที่บุคคลนั้นอยู่ในสภาวะที่ไม่อาจขัดขืนหรือใช้กำลังประทุษร้ายมีโทษจำคุกไม่เกินสิบปีปรับไม่เกิน สองแสน แต่ข้อหานี้ยอมความได้คือจ่ายแล้วจบกับอีกมาตราหนึ่งก็คือมาตราสองร้อยแปดสิบสามทวิมันเป็นกรณีที่ผู้ใดพาบุคคลอายุเกินกว่าสิบห้าปีแต่ไม่เกินสิบแปดปีไปเพื่อการอนาจารแม้ผู้นั้นจะยินยอมก็ตามต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินห้าปี ปรับไม่เกินหนึ่งแสนหรือทั้งจำทั้งปรับในข้อหานี้จะเป็นข้อหาที่ว่าเด็กยินยอมไปเพื่อการอนาจารแต่กฎหมายก็ยังคุ้มครองซึ่งข้อหานี้ก็ยังเจรจายอมความได้แต่ความผิดตามมาตราสามร้อยสิบเก้าผู้ใดพรากผู้เยาว์อายุมากกว่าสิบห้าปีแต่ไม่เกินสิบแปดไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเพื่อหากำไรหรือเพื่อการอนาจารโดยผู้เยาว์เต็มใจไปด้วยต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่สองปีถึงสิบปีและปรับตั้งแต่ สี่หมื่น ถึง สองแสน บาทข้อหานี้เป็นข้อหาอาญาแผ่นดินการสู้คดีในจุดที่ไม่รู้ว่าเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดเพราะมาเข้าผับก็ต้องไปดูว่าศาลจะฟังหรือไม่แต่ศาลไม่น่าจะฟังคือเรื่องพรากผู้เยาว์ สามคดีที่สมรักจะต้องเจอคือคดีอนาจารอนาจารผู้เยาว์พรากผู้เยาว์ทั้งสามคดีนี้มีคดีพรากผู้เยาว์หนักที่สุดเป็นข้อหาอาญาแผ่นดินยอมความไม่ได้น่าจะแรงที่สุดส่วนคดีอื่นๆล้วนแต่เจรจายอมความกันได้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าตราบใดที่สำนวนคดียังไม่ถึงมือศาลสมรักษ์ คำสิงห์คนมีบารมีคนมีพวกเยอะคนมีชื่อเสียงน่าจะมีคนเข้ามาช่วยให้คำแนะนำเยอะแยะที่สุดแล้วเป้าหมายคงไปที่บ้านของเด็กสาวหัวบันไดบ้านไม่แห้งแน่นอนเพื่อเจรจาคดีความกันคงไม่อยากให้ขึ้นสู่ศาลเพราะทุกคนรู้ว่าเมื่อถึงศาลเมื่อไหร่ความเสี่ยงที่สมรักจะติดคุกมีอยู่สูงยิ่งดังนั้นการเจรจาจะมีขึ้นพร้อมๆกับการถ่างเวลาให้ยืดเยื้อจะมีโอกาสเกิดขึ้นให้สมรักมีเวลามากพอที่จะหาทางแก้ปัญหาเรื่องนี้และรู้สึกว่าความยุติธรรมกลับคืนมาสู่ตนเองในขณะที่เด็กสาวที่ถูกพาขึ้นไปบนห้องพักของโรงแรมถูกทำอนาจารถูกบังคับถูกทึ้งให้แก้เสื้อผ้าสภาพร่างกายที่เปลือยเปล่าต้องถูกไก่กอดจากชายที่ตัวเองไม่สมยอมและไปแจ้งความตำรวจทันทีเพื่อหวังให้ดำเนินคดีกับผู้ชายที่ทำกับเธอเพื่อหาความยุติธรรมเช่นกันหากคดีนี้จบลงแบบไม่ถึงศาลไม่ให้ศาลตัดสินเด็กสาวคนนี้จะรู้สึกอย่างไรกับระบบความยุติธรรมในบ้านเมืองของเธอ
กองบรรณาธิการสืบจากข่าวรายงาน